ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
สวยเยอะแหละ ไม่หายเองนะคะ ปวดหัวต้องกิน
พี่ไม่ค่อยกินยานะคะส่วนมาก
ใช่
ถามคุณบุ๋มได้ พี่ก็จะบ่นบ่นบ่นจนมันหาย แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆค่อยแบบคุณบุ๋มขอยาหน่อยอย่างเงี้ย
ก็บอกไปเกาหลีเมื่อไหร่ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ทำงานก่อนตอนเช้า แล้วค่อยวีนตอนคืน สักเม็ดหนึ่ง อืม เนี่ยเอาไปสามเม็ด เดี๋ยวถ้าทนไม่ไหวก็ค่อยกิน
สระผมอะไรก็มันก็ผ่อนคลายอะ ไปนวดนวดนวดใช่ไหมสระผมแล้วก็นวด
นวดเองนะ
เออกึ่งกึ่งตรงแถวมันปวดนะมันก็จะหาย
ทำไมมันมีแมลงเม่าขึ้นมาในห้องหนึ่งตัว มันหลุดลอดเข้ามาเหรอ หนูเลยมองไฟว่ามันไม่ได้
อันนี้เข้าตาพี่จุกเหมือนมันเคืองไม่จุกเลย
อะไรเข้า
ไอ้เครื่องสำอางดังเครื่องสำอาง
ตอนนี้เราแต่งหน้ารอเฉยๆนะคะ รอผมเสร็จ มีปวกค่ะ ใช่ มันเข้าบ้านเราแล้วเหรอ เร็วไปป่ะ
ไม่มีใครบอกว่ามีปวก
ก็เขาบอก
ปวกมันบินยังมันไม่มีมันมีปีกมันบินยังบินไม่ได้ใช่ไหม ฝนไม่ตกมันจะไม่ออกมานะคะแมลงเม่าคุณบุ๋ม
อ้าว อ่ะ หน้าหนูเริ่มเต็มเข้าไปเรื่อยๆ <laughs> เต็ม พอ พอจริง พอจริงละ ขนตาไม่ต้องปัดหรอกขี้เกียจละ ดึกละ ทำอย่างกับพี่พีเขาไม่เคยเห็นหน้าสด
เขาก็ไม่นี่หรอกพี่พีนะ
เขาชอบอะไรที่มันรวดเร็วหรือเปล่าพี่จุ๋ม
แบบไม่แต่งก็สวย
เออน่ะผู้ชายอะเนาะ
อืม
แต่ถ้าผู้หญิงนะ
เขา
ต้องจัดเต็ม ติดขนตาให้แน่น
เขาชอบเราคิดว่าเขาจะชอบแบบแต่งหน้าสวยๆนะวะแต่บังเอิญว่าเขาก็ชอบแบบ
อืม ธรรมชาติ
ใช่ไม่ได้แต่งเยอะอะไรมากมาย
ก็เหมือนผมเขาก็ชอบให้ผมตรง
แต่งขนตาหนาๆอย่างนี้บางทีเขาก็ไม่ชอบเนี่ยบางคนเขา เขาไม่กล้าพูดนึกออกไหม
ผู้ชายใช่ไหม
เออเขาก็จะไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกนะ
นี่พี่พีเขาแอบบอกอะไรพี่จุ๋มไหมนะ
ฮะ
<laughs> เขาไม่ได้แอบบอกอะไรพี่จุ๋มใช่ไหม
ไม่ได้บอกเอ้ามันเหมือนเหรอ
<laughs> เหมือนแบบเอ๊ะหรือว่าพี่พีฝากบอกมาว่าให้แต่งหน้าเบาๆ
ไม่ถ้าให้เดานะผู้ชายส่วนมากนะพี่ก็ดูแบบ ดูแบบนิสัยผู้ชายส่วนมากนะ
แสดงว่าคำพูดแม่เชื่อไม่ได้นะที่บอกว่าอยากให้ผู้ชายเขาเห็นหน้าสดเราอะ
ไม่ผู้ชายบางคนเขาไม่ได้ชอบเนอะวะแบบเขาก็ไม่มันแต่งได้แต่ว่าสวยกำลังแบบ ไม่ใช่ตาหนาๆอย่างนี้เนอะแม่
อืม
ปัดออกมาคือขนตาหนาอย่างนี้นะ เบ้าตาแบบเขียนจนดำอย่างนี้ก็ไม่ไหวป่ะคุณบุ๋ม
ใช่ไหม
เออแต่งเต็มทุกวันก็ไม่ไหวป่ะเบาๆอย่างนี้ดูใสๆมันจะดูแบบ ผู้ชายเขาจะชอบ ใสๆใช่
แต่งแบบไม่ได้ตั้งใจแต่ง แต่ตั้งใจนะ
แต่ตั้งใจอืม
แล้วตั้งใจมากด้วย บุ๋มมาดีแต่ไปเร่งผู้ชายว่าเสร็จหรือยัง ตัวเองนี่แหละที่ไม่เสร็จ
พี่ก็ดีอย่างนึงเนาะ ก็คอยนานเท่าไหร่ก็ไม่โมโหนะ
แล้วถ้าหนูคอยอะ
โวยโวยวายอยู่
นานมากทำไมเป็นคนแบบนี้อะ
เออ
<laughs>
แต่คุณพี่จะมานั่งคอยทุกวัน
ก็ไม่น่าแหละ แต่ถ้าหนูได้ได้นั่ง พี่จุ๋มแต่หนูก็นั่งคอยเขาทุกวันเลยนะ ที่แบบเขาทำงานอะ รอเวลาที่เขาจะเลิกงานอะ น่าสงสารออก ไม่หรอ
มันก็เป็นแบบนี้ดีแล้วเป็นแบบนี้นะ จะได้รักกันแบบ ไม่เบื่อเนอะไหม
เราจะคิดถึง ที่สำคัญ
เอาวันนี้เรื่องจริงนะ สายมีแล้วใช่ปะ
ไม่แน่ใจ
เออเดินไปบี
มีละ เราหิ้วอะไรดีอะค่ะ หิ้วหิ้วไปเถอะเนอะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เสร็จละไปเถอะบุ๋มไปเลิก
เอาไปสีดำนี่แหละ
เลิกคลิป อืม
เจ๋งก็เบาแต่สะพายสีดำก็เออ โอเคแล้วไป เตรียมเข้ากล่องได้ทุกเธอ เจอนี่นะ ไม่ใหญ่
อ้าวตอนแรกก็ไม่เด้ง ทำไมตอนนี้มันเด้งแล้วลูกเนี่ย อันนี้ของมาดามมุก กับอันนี้ฝากหน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแก้ว อ๋อมาขี้ตรงนี้อ่ะ คุณเก็บไอ้นี่หมดแล้วใช่ปะ
ฮะ
เครื่องประลงประดับเก็บหมดแล้วใช่ไหม
นี่อยู่นี่ยังไม่ได้เก็บเข้ากล่อง
เหรอกำไรเนี่ยนะ
ใช่ นาฬิกเอ้ยนี่ก็ยังไม่ได้เก็บ
มา